บทที่ 8 ปรับแต่งการแสดงผลของเว็บไซต์ วิธีการเปลี่ยนธีมใหม่
วิธีการเปลี่ยนธีมใหม่นะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ไปที่รูปแบบเว็บนะคะ เลือกธีมนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ คลิกที่ปุ่มเพิ่มใหม่นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือกธีมมากมายนะคะ ก็จะมีธีมพิเศษ ธีมยอดนิยม ธีมล่าสุด แล้วก็ธีมชื่นชอบนะคะ หรือว่าเราจะ search หาธีมก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราติดการติดตั้งใช้ธีมนะคะ ก็ไปที่ธีมที่เราต้องการนะคะ เลือกติดตั้งนะคะ หรือว่าจะดูก่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะดูธีมของเรานะคะ ถ้าเราต้องการนะคะ กดติดตั้งได้เลยค่ะ ขึ้นติดตั้งแล้วนะคะ ก็คลิกใช้งานได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถไปดูข้อมูลหน้าเว็บของเราได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเป็นธีมที่เราติดตั้งมาเมื่อกี้นะคะ